ก็วันนี้นะครับก็พาลูกค้านะครับมาชมแปลงนะครับ ที่ต้องการที่จะขายสี่ไร่นะครับ สามไร่สามงานเก้าสิบแปดตารางวานะครับ ตรงนี้ นี่ เป็น สวน มะม่วงหิมพานต์นะครับ ครับใครไม่เคยเห็นมะม่วงหิมพานต์นะครับเดี๋ยวธาราพามาดู นี่
อันนี้บ้านข้างๆเป็นสวน
เนี่ยครับลักษณะมะม่วงหิมพานต์นะครับ
แล้วมันมาหาบ้าน
ก็ เนี่ยที่เรากินเม็ดมันนะฮะที่ ตลาดที่มีขายนะครับ ก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้ก็ปิดอ่าบิดเอาเม็ดมันไปชั่งกิโลขายนะครับ ตอนนี้ก็กิโลละประมาณเกือบเดี๋ยวเดี๋ยวธาราพาไปถาม เดี๋ยวธาราพาไปถามคุณ คุณป้านะครับ เนี่ยครับมะม่วงหิมพานต์ก็จะมีสีแดง เนี่ย สีแดงสีเหลืองนะครับ สามัคคีกันนะครับ ตอนนี้ นี่ ทั้งแดงทั้งเหลืองเก็บได้ ป้าสวัสดีครับ คุณป้าตรงนี้ ตอนนี้เขาเขารับซื้อไรเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อ่าโลละเท่าไหร่ครับ
อ๋อตอนนี้มันลงราคาเหลือโลละสิบแปดบาท
อ๋อสิบแปดเองเหรอ
อืม
ผมคิดว่าเป็นร้อย
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ เมื่อก่อนเท่าไหร่ครับ
ได้ ถ้าทำอะไรกันคะเนี่ย
อ๋อมาดูแปลงนี้ครับ มาดูที่แปลงนี้ อ๋อแนวเขตอยู่ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
แนวเขตมีเสาไอ้ต้นสักอยู่ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนี้ค่ะของฝั่งนี้
อ๋อของฝั่งนู้น
มันจะ
โอเค
เลยต้นสักมาหน่อยนึงมันตรงเสานั่นแหละ
นะครับเห็นนี่เห็นแล้วแต่ต้นสักเป็นฝั่งนู้น
ค่ะ ทำไมคะซื้อซื้อต่อเหรอคะ
ครับผมมาดูแล้วก็จะ เอาไป ฝาก เพื่อนๆพี่ๆของธาราฮะที่รับชมช่องธาราอยู่
เหรอ
ครับผม
แปลงนี้ก็อยากขายนะ
อ่า กี่ไร่ครับแปลงนี้
สิบไร่ค่ะ
ราคา
ว่าจะขายสักสองแสน
อ๋อ
สองแสนขึ้นนะ
ไร่ละสองแสนกว่าๆอืมต่อรองต่อรอง
ค่ะ ต่อรองได้
อืมอืม ได้ได้เดี๋ยวธาราถ่ายบรรยากาศไปให้กับ อ่ามิตรภาพ เอฟ ซี ธาราได้รับชมนะครับ แปลงนี้ก็ขายนะครับ
ค่ะ
ก็ไร่ละสองแสนนิดๆนะครับ ก็ลองมาต่อรองกับเจ้าของเขาได้โดยตรง ตรงนี้เป็นโฉนดนะฮะ
เป็นโฉนดค่ะ
น้ำไฟพร้อม
น้ำไฟพร้อมมีบ้านอีกหลังหนึ่ง
ครับน้ำไฟพร้อมมีบ้านอีกหลังหนึ่งนะฮะตรงนี้ออกไปนิคมอุตสาหกรรมบ่อทองได้
ได้
อืม
มีถนน
มีถนนนะฮะตอนนี้ยังยังเป็นลูกรังอยู่นะครับเดี๋ยวอนาคตน่าจะเป็น คอนกรีตแน่นอนนะครับ
ค่ะใช่เป็น
อ่าของของที่ป้านี่มีต้นต้นสักกี่ต้นครับประมาณ
โอ้หลายอยู่นะ
มีมียางนาด้วยไหมครับ
มีค่ะมียางนาด้วยเพราะว่าปลูกป่าปนไว้ทางด้านนู้น
เยอะไหมครับประมาณกี่ต้น
ยางนานี่ก็ประมาณสี่ห้าต้นแหละแต่สักนี่ประมาณสามสิบหรือสี่สิบต้น
อ๋อ อ๋อ ได้ได้
ประดู่ก็เยอะ ประดู่โตแล้ว
อืม เดี๋ยวธาราฝากนามบัตรนะครับ
ได้ได้ได้
เดี๋ยว add add ไลน์ธารามานะฮะเดี๋ยวธารามารีวิวแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว add ไลน์เดี๋ยวจะเอาไอ้นั่น
ครับไลน์เบอร์โทรมีเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์นะครับ
มีเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะเดี๋ยวจะเอา
ครับผม ก็
ไอ้
ส่ง
ส่งโฉนดไปให้ดู
ใช่ใช่ครับส่งโฉนดให้เลยครับ
อ่า
เดี๋ยว
อืม
ธาราจะพา พี่ๆที่เขาชอบแนวสวนแบบนี้นะครับ มามาดูนะฮะ
อ่า ค่ะ
ครับผมโทรหาธารานะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
มาดู พาลูกค้ามาดูนะครับสี่เอสามไร่สามงานเก้าสิบแปดตารางวานะครับตรงนี้ ขายยกแปลงนะฮะ ขายยกแปลงก็ หนึ่งล้านนะครับ หนึ่งล้านเป็นสวน เป็นสวน เป็นสวน มะม่วงหิมพานต์นะเดี๋ยวไปดูบ่อ ท้ายแปลงจะมีบ่อหนึ่งลูกนะครับตรงนี้ นะฮะ โอ้ <laughs> อันนี้คือบ่อนะฮะ อาจจะมองเห็นแบบเป็นพื้นเดียวกันแต่ว่ามันคือเป็นบ่อลึกประมาณ ประมาณสี่ห้าเมตรน่าจะได้แต่ว่า แต่ว่าน้ำนั้นไม่มีแล้วนะครับตรงนี้ ไม่มีแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้มะม่วงหิมพานต์ที่มัน ขึ้นอยู่มันก็ร่วงหมดแล้วนะครับก็ไม่เห็นแล้ว ว่าจะพาไปชม นี่ กิโลละสิบแปดบาทนะครับปัจจุบัน สิบแปดบาทวันหนึ่งเก็บได้สักร้อยกิโลก็พันแปด นะครับตรงนี้ โอ้มันร่วงหมดแล้วนะครับตอนนี้ เนี่ยครับมะม่วงหิมพานต์ โอ้แปลงนี้ปลูกปลูกขนุนนะฮะเห็นไหมฮะ แปลงนี้เป็นสวนขนุนนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับธาราสังหาปราจีนนะครับพาเข้าชมบรรยากาศพาลูกค้าทัวร์แล้วก็ อาศัยจังหวัดนี้ก็รีวิวไปด้วยนะฮะเพราะว่ามี มีพี่คนหนึ่งนะครับมา support นะฮะก็เลย ถ่ายบรรยากาศนะครับไปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ธาราธาราสังหาปราจีนขอขอบพระคุณครับ